รู้ไหมว่า กระดูกแข็งกว่าเหล็ก ถ้าเปรียบเทียบน้ำหนัก กระดูกมีความหนาแน่น หนึ่งจุดเก้า กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ขณะที่เหล็ก เจ็ดจุดแปด กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร หมายความว่าเหล็กหนักกว่ากระดูกถึง สี่ เท่า แต่ความแข็งแรงไม่ต่างกันมาก กระดูกสามารถทนแรงกดได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมกะปาสคาล ส่วนเหล็กเหนียวทนได้ สี่ร้อย เมกะปาสคาล ถ้าคำนวณเป็นอัตราส่วนความแข็งแรงต่อน้ำหนัก กระดูกจะแข็งแรงกว่าเหล็กถึง สอง เท่า ความลับอยู่ที่โครงสร้างคอลลาเจนและแคลเซียมฟอสเฟตที่เรียงตัวเป็นรูปใยกัน ธรรมชาติออกแบบกระดูกให้เบาแต่แข็งแรง เหมือนโครงสร้างรังผึ้งที่มีช่องว่างอากาศ อุตสาหกรรมการบินเรียนรู้จากกระดูก สร้างวัสดุคอมโพสิตที่เบาแต่แข็งแรง กระดูกยังสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ สิ่งที่เหล็กทำไม่ได้ น่าทึ่งใช่ไหม ที่ร่างกายเราเก็บวัสดุที่ทันสมัยกว่าเทคโนโลยีมนุษย์